มูลนิธิพัฒนาวิชาชีพสตรี ร่วมกับมูลนิธิธรรมพุทธะ องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรม สถาบันภูมิปัญญาเพื่อสังคม และมูลนิธิเพื่อสังคมไทย ร่วมจัดประกวดสร้างสรรค์สื่อการสอนวิชาชีพผ่าน Social Media ออนไลน์ครั้งที่สอง สนับสนุนโดย โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา สาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุพรรณบุรี สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนักเรียน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาของครูเนาะเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวครูจะขอเช็คชื่อนักเรียนก่อนอ่าคนแรกนะครับ เด็กชายอภินันท์เด็กหญิงณัฐนันท์เด็กหญิงนันนันนลิน
ขาดค่ะ
ขาดนะครับ เด็กหญิงบัญชิตา เด็กหญิงพลิตา เด็กหญิงลินลดา
มาค่ะ
เด็กหญิงสุทธิดา
ขาดค่ะ
สรุปมีขาดสองคนเนาะรู้ไหมว่าเพื่อนไปไหนครับหัวหน้าครับ
เพื่อนน่าจะโดดเรียนค่ะ เพราะว่าเพื่อนติดเกมมาก
โดดเรียนเหรอ งั้นเดี๋ยวครูจะลองโทรหาผู้ปกครองดูว่า เป็นยังไงเนาะว่ามาเรียนหรือเปล่า หรือว่าโดดฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ใช่ผู้ปกครองของเด็กหญิงสุทธิดาป่ะครับ
ใช่ค่ะ ไม่ทราบว่าใครโทรมาเหรอคะ
อันนี้เป็นคุณครูประจำวิชาเนาะพอดีน้องไม่ได้ขึ้นเรียนนะครับ ชั่วโมงผม
อ้าวเหรอคะ
ทีนี้
เมื่อเช้าก็ไปโรงเรียนนะคะอาจารย์
อืมใช่อะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้ขึ้นเรียน ผมเกรงว่าน้องจะโดดเรียนหรือเปล่า เพราะว่าเห็นเพื่อนแจ้งมาครับว่าน้องไม่ได้ขึ้นเรียน
อืม ไม่เจอเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่แน่ใจว่าน้องจะจะหนีไปเล่นเกมหรือเปล่า เมื่อเช้าคุณแม่ได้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 ดูไหมครับ ว่าน้องมาเรียนหรือเปล่า
ค่ะ เมื่อเช้าก็แต่งตัวไปโรงเรียนนะคะ แต่ว่าน้องขึ้นรถประจำก็เลยคิดว่าไปโรงเรียน แต่ถ้ายังไงเดี๋ยวจะช่วยสังเกตอีกทีหนึ่งว่าเขาไม่ได้ไปโรงเรียนจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ผมรบกวนช่วยช่วยช่วยตามน้องให้หน่อยว่า น้องเนี่ยตอนตอนเนี้ยอยู่ที่ไหน จะได้ช่วยกันดูแลเนาะ
ค่ะค่ะ ขอบคุณมากนะคะอาจารย์
ครับครับฝากฝากฝากคุณแม่ด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ป่าน
แม่
ทำอะไรอยู่
เล่นเกม
เล่นเกมอะไรหนูไม่ขึ้นเรียนกันเหรอคะลูกสองคนเนี้ย
หนูลาอาจารย์แล้วนะคะ
ลาแล้วแล้วอาจารย์เขาจะโทรมาหาคุณแม่ได้ยังไงหนูมีหน้าที่มาเรียนหนูต้องเรียนไม่ใช่มานั่งเล่นเกมนี่ติดเกมงอมแงมกันขนาดนี้เลยเหรอฮะสองคนนี้ฮะ ทำอย่างนี้ได้ยังไงคะลูกคุณแม่ส่งหนูมาเรียนนะ หนูเข้าใจไหมคุณแม่ส่งหนูมาเรียน
ค่ะ
ไม่ได้ให้มาทำอะไรกันแบบนี้ ต่อไปหนูจะทำอย่างนี้อีกไหมคะ
ไม่ค่ะ
แน่ใจนะ มันเสียเวลาเรียนนะคะลูกแล้วทีนี้จะทำยังไงมัวแต่ห่วงเรียนไม่ไม่สนใจเรียนอย่างเงี้ยหนูต้องเรียนหนูต้องทำงานให้มากขึ้นกว่านี้แล้วอย่าเล่นเกมแบบนี้อีกเข้าใจไหมคะลูก
หนูขอโทษค่ะแม่
อ่ะไม่เป็นไรครั้งหน้าหนูอย่าทำอย่างนี้อีก คุณแม่ว่าถ้าหนูจะ มาติดเกมมาเล่นเกมเงี้ยหนูหากิจกรรมอื่นทำดีกว่า นะ
ค่ะ
มีตั้งเยอะตั้งแยะ งานที่หนูต้องทำอ่ะ ลองไปหามา ลองไปดูว่าทำอะไรแทนที่จะมาเสียเวลากับเกมการเติมเกมการเอาเงินให้เกมเนี่ยคุณแม่ว่าหนูหารายได้เสริมดีกว่าดีกว่ามานั่งทำอย่างนี้แล้วก็ต้องไม่เสียเวลาเรียนด้วยนะคะแล้วก็ได้เงินด้วยโอเคไหม ว่าหลังหนูจะทำอย่างนี้นะคะลูก มันไม่ดีหนูรู้ใช่ไหมแม่รักหนูนะคะลูก
หนูก็รักแม่
หนูก็ด้วยนะคะลูก อย่าทำอย่างนี้นะ ตั้งใจเรียนกันนะคะทั้งสองคนเลย ค่ะเก่งมากค่ะลูก
เฮ้ยเพลง เรามาลองหารายได้เสริมกันไหม
น่าสนใจเหมือนกันนะ แล้วเราจะขายอะไรดีล่ะ
เดี๋ยวเราหาข้อมูลก่อนนะ เอาอันไหนดี
เฮ้ยอันนี้ดิ น่าสนใจมากเลย
เราว่ามันทำง่ายดีนะ
ใช่
งั้นเราไปลองทำกันดีกว่า
ไปสิ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาขายเทียนหอมนะคะ
ยอดครับ